ก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ มา หนึ่งเก้าเก้า ครับผมเริ่มต้น bet ที่ สี่ บาทกันเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มนะแต่ภาคกิจกรรมแจกทุนดีครับผม มาลุยกันครับสำหรับไม้นี้นะทุนสองร้อยนะครับทุนกลางๆ ช่วงกำลังดีนะครับผมเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ดิไม่มาครับ มาก็ฝากไปกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่โดมิโน่ด้วยนะครับ เอ่อหรือว่าแอดนโมนะครับเขามีช่องกลับมาทำเป็นที่เรียบร้อยนะเข้าไปกำลังเข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อยนะครับช่องผมก็แปะไว้ที่ช่องแนะนำอยู่ใน channel ผมเรียบร้อยนะครับเข้าไปดูได้ครับผมมา ลุยกันต่อครับ โอ้ช่วงนี้มาขิงกันจัดนะครับแคปรูปแตกพัน bet หนึ่งแตกพันส่งกันมาเยอะเหลือเกินนะหลังไมค์โหดเกินนะบางคนนี่ โอ้โหเห็นผลเห็นผมบ่นเรื่องไอ้ bet หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยจะได้ไง ผม bet หนึ่งนี่แตกสูงสุดแค่สี่ร้อยโอ้โหแคปมาขิงกันเลย ได้มาสองพันมั่งพันหนึ่งมั่งโอ้โห อืม ยินดีด้วยครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักคลิปสองคลิปละกันนะไอ้ bet หนึ่งเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงอะไร เพราะมันค่อนข้างนานนะผมเคยเออจริงๆก็เคยลองนะครับมันก็มาแหละแต่แบบ มันมาไม่เยอะไงมันแตกทีมันก็ ขี้เกียจลองไงผม รีบ <laughs> มาไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าตาม step สไตล์เพื่อนๆเลยเพื่อนๆเล่นแบบไหนก็เล่นตามนั้นเลยนะครับนะมาสำหรับวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมลุยมา จริงๆผมเคย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปดีสวยครับเอมาหน่อยช่องแรกครับจริงๆผมเคยปั้นทุนนะครับปั้นจากเท่าไหร่วะ หลักพันนี่แหละพันนิดถึงหมื่นอันนี้เรื่องจริงเลยครับเคยปั้นมาจริงๆนะ แต่ก็ก็อย่างว่าแหละใช้เวลาประมาณอู้เป็นชั่วโมงครับแต่ bet น้อยครับแล้วก็ค่อยกดกดกดไป คือ bet น้อยแบบ bet น้อยเลย ก็ลุ้นมันตอนมันเข้า scatter นะ ถึงหมื่นแล้ววะน่าจะถึงนะ จำไม่ได้แล้วเหมือนมีคลิปด้วยนะ โอเค แต่มันใช้เวลามานานมากครับครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเลย แต่ต้องเป็นช่วงที่มันแตกจริงๆนะครับเพื่อนๆคือกดจนมันยอมเราอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อีก ผมพูดไปก็ผมว่าโม้อีกแหละ <laughs> เคยทำได้จริงๆครับแต่มันนานนานโคตรนานเลย มา scatter สิบมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมเล่นรอบเอาดีกว่านะทุนหลักสิบหลักร้อยได้พันหนึ่งก็สะสมกำไรไปเรื่อยๆก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้แบบต้องการแตกเยอะแตกมากนะครับ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมสวยครับ A K สวยงามครับบึ้มบ้ามซัมเบ้ร้อยเปอร์เซ็นต์สิอย่างนี้สวยต่อครับไหลมาไหมครับผม นึกว่าจะเข้าเข้า scatter โอเค อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบึ้มบั้มซัมเบ้ไปดิ สวยครับพี่เขียวมา สวยครับคิวไปคอนเขียวมาสวยงามไหลต่อ scatter มาครับ คอมโบโบบะสวยสวยไปดิทั้งกระดานครับน้ำเงินโอ้โห มันต้องยังซี่มันต้องยังซี่วายติดอย่างนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปครับผม มันแตกเยอะจริงๆนะก่อนเข้าฟรีเนี่ยมันจะไม่จ่ายเอานั่นไงมาอีกดอกหนึ่งครับห้าร้อยยี่สิบแปดโอ้โหแตกพันไปที่เรียบร้อยครับผม มาดิ โอ้โห พอ scatter มาก็มาเยอะจัดอะ มาดีเคมาครับช่องแรก สวยงาม จบที่คูณเท่าไหร่ครับเนี่ยคูณสิบสอง มาอีกไหมสวยงามไปดีโอ้โหเลนลินครับสาวถ้ำ โอ้โห โหดเกินครับ โอ้โหได้ โอ้โหแตกนอกทีเดียวได้มาพันกว่านะ โอ้โหทำเป็นเล่นไปครับพันสอง แตกนอกพันสองโหดจัด โอ้โหยังไม่รวมเข้า scatter อีกนะเนี่ยมาหรือเปล่าครับโอเคไหลไปครับผม มาขอดูหน่อยสิแปดหมุน ยังไงสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ สวยงามครับ เจ บึมบัมซัมเบ้วายติดอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเสียดาย ห้าหมุนครับผม นิดหน่อยแล้วกันขออีกนิดหน่อย มาหรือเปล่าครับ สามหมุนคิว สวยๆไปครับดอกนี้ เอ ช่องแรกมาครับไม่เข้านะ อีกสองหมุนครับผม มาหรือไม่ครับอีกหนึ่งหมุนครับ เอาฟรีในฟรีครับโอ้โหสวยจัด โอ้โหไม่รู้แต่มันจะจ่ายหรือเปล่าเพราะเราเล่นล่อแตกไปพันกว่าเลยเนี่ยเบ็ดสิบ เอาเน็ตผม เน็ตค่อนข้างไม่เสถียรนะ มาแปดหมุน เจ็ดหมุนครับผม เคสวยครับ พี่เขียวช่องแรกไม่เข้าครับหกหมุนว่าไง ยังไม่ค่อยจ่ายนะแตกเยอะเห็นไหมเกลือจัด ไม่เป็นไรครับถือแล้วว่าโอ้โห แตกเยอะมากๆเลยนะ ทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแตกมาโหดจัดอะบอกเลย เบ็ดนอกจบที่คูณสิบสองนะโคตรโหดอะได้มาพันกว่า โอเคสวยครับเคมาอือหือโอเคครับผม โอ้โหเงินรางวัลรวมสองสองเจ็ดครับโอเคครับคงต้องจบต้องพอเพียงเท่านี้นะทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะ โอเคครับผมใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มในพลาดกิจกรรมแจกทุนในเดียวครับผมโอเคครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย